สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในตัวเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็อยู่บนถนนมาลัยแมนนะครับ ตรงนู้นก็เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะฮะ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมากินข้าวต้มเจ้าหนึ่งนะฮะ ชื่อว่าข้าวต้มเราและนายกม5นะครับ ชื่อเพราะมากเลยนะครับ ชื่อคุ้นๆด้วยนะฮะ เหมือนเพลงเพลงหนึ่งนะฮะของศิลปินท่านหนึ่งนะครับ ร้านก็มีโซนให้นั่งข้างนอกนะครับ แล้วก็โซนให้นั่งข้างในติดแอร์นะครับ เปิดให้บริการตั้งแต่4โมงเย็นถึงเที่ยงคืนเลยนะครับ แต่คนส่วนใหญ่จะมานั่งทานข้างนอกนะครับ ตอนเย็นๆแบบนี้จะได้บรรยากาศและทัศนียภาพที่ดีนะครับ ก็มีขนมขายนะครับคอนเฟกนะฮะหรือว่าซีเรียลนั่นเองนะครับห่อละ35 บาท 3ห่อ100นะครับ ขนมหวานก็มีนะครับถุงละ100 บาทนะครับ เต้าหู้นมสดเต้าทึง น้ำลำไยแปะก๊วยมะพร้าวอ่อนนะครับ โอ้โหตรงนี้นะครับ กับข้าวเยอะเลยนะฮะ อันนี้เป็นพวกผักนะครับ แล้วก็มีเนื้อสัตว์นะฮะ อันนี้เป็นซีฟู้ดนะครับ อาหารทะเลนะฮะ กุ้งหอยปูปลานะครับ เนื้อหมูเนื้อไก่ก็มีนะครับทุกคน บรรยากาศคึกคักมากนะครับ วันนี้เป็นวันพุธนะฮะ บางคนก็อาจจะมางานรับปริญญานะครับ เพราะว่าช่วงนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏเขารับปริญญากันนะฮะ รับที่ราชภัฏนครปฐมนี่แหละฮะ เขาก็มีบริการรับจัดเลี้ยงนอกสถานที่นะครับ ก็มีทั้ง บุฟเฟ่ต์แล้วก็โต๊ะจีนนะครับ สนใจก็ติดต่อตามนี้ได้เลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นช่องทางการติดต่อของร้านข้าวต้มเราและนายนะครับ มีทั้งเบอร์โทรศัพท์ตามนี้ มี Facebook นะครับ แล้วก็มีฟรี Wi-Fi ด้วยนะครับ มีพ่อครัวด้วยนะครับทุกคน โมจิไอศครีมก็มีนะครับ รสตามนี้เลยนะฮะ ทุกอย่าง 20 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูของทางร้านกันนะครับ พอเปิดมาหน้าแรกนะครับ ก็จะเจอกับเมนูแนะนำนะครับ ก็จะเป็นพวกปลานะฮะไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนปลาทับทิมนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาน้ำจืดนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูผัดฉ่านะครับ เมนูต้มยำก็มีนะครับสำหรับคนที่อยากกินแซ่บๆนะครับ อันนี้เป็นเมนูทอดนะครับ เมนูผัดผักก็มีนะครับ อันนี้เป็นเมนูยำนะครับ เมนูลวกจิ้มก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูแนะนำนะครับ ต้นอ่อนทานตะวันนะครับ เขาก็มีสรรพคุณของต้นอ่อนทานตะวันด้วยนะฮะ ปิดท้ายที่ของหวานนะครับ ตอนนี้ก็มีข้าวสวยมาเสิร์ฟนะฮะ ข้าวสวยเขาก็ให้เยอะเลยนะครับ แล้วก็มีข้าวต้มด้วยนะครับ ตอนนี้เมนูแรกก็มาแล้วนะครับ ก็คือเมนูผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเมนูกุ้ยช่ายขาหมูสับนะครับ อันนี้ก็คือมะระผัดไข่นะครับ อันนี้คือเมนูไข่เจียวต้นอ่อนทานตะวันนะครับ เสิร์ฟพร้อมกับซอสพริกเลยนะฮะทุกคน อันนี้คือเมนูยำปลาสลิดนะครับ ก็ทานหมดแล้วนะครับ รสชาติก็อร่อยดีนะครับ ก็ถ้าเกิดร้อนๆนะครับ ก็ไปใช้บริการห้องแอร์ได้นะครับ มีค่าบริการท่านละ 10 บาทนะครับ ก็อยู่บนถนนมาลัยแมนนะครับ เลยราชภัฏนครปฐมมานิดหน่อยก็เจอแล้วนะครับ ร้านข้าวต้มเราและนายนะฮะ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ